ดูบรรยากาศ ตอนเช้า เวลาประมาณ แปดโมงเช้า สวีเดน สต็อกโฮล์ม วันนี้มีหมอก ทางที่เราจะไปตกปลา ดูสิ นี่แม่น้ำ แม่น้ำเต็มไปด้วยหมอก ไม่เห็นอะไรเลย นั่น ด้านโน้นมีเรือจอด กลางแม่น้ำ เป็น ชมรมเรือ แถวย่านนั้น เขาเก็บเรือข้างบน หน้าหนาว หน้าร้อนเขาลงมา พามาดู บรรยากาศ วันนี้มีหมอกเราจะหาตกปลา ดูซิว่าจะ เป็นยังไง อืม อัปเดตภาพสวยๆให้ดูตอนเช้า ดูวันนี้ วันนี้ก็หมอก หมอกเพียบเลย เต็มเลย สต็อกโฮล์ม น้ำนิ่ง น้ำนิ่งมากเลย ลมอ่อนๆ นั่น มองแทบไม่เห็น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น นี่บน บนท่าเรือเก่าที่เขา น้ำนิ่งมาก ดูเบ็ดแล้ว นะ ดูสิจะเป็นยังไงวันนี้ คนเดิน จักรยาน จักรยานสีแดงไม่ใช่สีแดง จักรยานสีเขียว ไอ้คนที่เดินพามาเดินก็เดิน คนที่ตกปลาก็มาตกปลากัน วันนี้มีหมอก